สวัสดีครับ ช่องตองพรพรหมครับ พบกับท่านผู้ชมวันนี้ สิบเก้านาฬิกาห้าสิบห้านาทีครับ เก้าตุลาคม สองห้าหกหก ครับ ผู้สูงอายุรับเงินพรุ่งนี้นะครับ พร้อมกับอีก สาม กลุ่มดังต่อไปนี้นะครับ ผู้สูงอายุก่อนนะครับ พรุ่งนี้วันที่ สิบ ตุลาคมนะครับ กรมบัญชีกลางโอนเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ หกร้อย ถึง หนึ่งพัน บาทตามขั้นบันไดของกลุ่มอายุให้กับผู้สูงอายุนะครับ เป็นเบี้ยยังชีพของเดือนตุลาคม สองห้าหกหก โอนพรุ่งนี้ครับ สิบ ตุลาคม สองห้าหกหก นะครับ แล้วก็วันพรุ่งนี้เช่นเดียวกัน สิบ ตุลาคม อีก สาม กลุ่มก็ได้รับเช่นเดียวกันกับผู้สูงอายุ ก็คือผู้พิการนะครับ รับเบี้ยความพิการ แปดร้อย ถึง หนึ่งพัน นะครับ แปดร้อย ก็คือผู้พิการอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปนะครับ หนึ่งพัน นะครับ ก็คือผู้พิการอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีก็รับเบี้ยความพิการพรุ่งนี้นะครับ กลุ่มที่หนึ่ง กลุ่มที่สอง เงินอุดหนุนเลี้ยงดูเด็กแรกเกิด หกร้อย บาทก็โอนพรุ่งนี้นะครับ คุณแม่ที่ลงทะเบียนรับสิทธิ์ไว้ก็รอรับพรุ่งนี้ สิบ ตุลาคม หกหก แล้วก็อีกกลุ่มที่จะรับพร้อมกับผู้สูงอายุพรุ่งนี้ก็คือผู้ติดเชื้อเอดส์นะครับ ที่ขอรับการช่วยเหลือจากอบต.หรือเทศบาลเอาไว้ พรุ่งนี้ก็มีการโอนเงินเบี้ยยังชีพผู้ป่วยเอดส์ ห้าร้อย บาทนะครับ ก็แจ้งให้ทราบครับ พรุ่งนี้ สิบ ตุลาคม สองห้าหกหก ผู้สูงอายุและอีก สาม กลุ่มที่กล่าวมารับเงินครับ สวัสดีครับ